สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่ด้วยกันกับจิราค่ะ วันนี้นะพาเพื่อนๆค่ะมาอยู่ที่ทุ่งนานะคะ นี่อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ทุ่งนาปัจจุบันนี้นะคะ ก็ <laughs> สภาพอย่างที่เห็นค่ะก็คือฝนไม่ตกนะคะ แล้วทุกอย่างก็แล้งค่ะนะคะ แต่ชาวนาเนี่ยเขาก็จะมีวิธีนะคะ มีวิธีที่จะรับมือนะคะ กับสถานการณ์แบบนี้ค่ะ ก็คือจะพามาดูนะคะ การตัดนะคะ เรียกว่าตัดต้นข้าว ซึ่งที่มันมาพร้อมๆกับหญ้าค่ะ เพื่อที่จะแก้ไขนะคะ ปัญหาของการที่ว่าทำนาแล้วไม่ได้ข้าวเพื่อนนี่คือนาข้าวนะคะเพื่อนๆนี่นาข้าวจริง ๆ ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนก็ทราบกันดีเนาะก็คือฝนฟ้าค่ะไม่ตกต้องตามฤดูกาลค่ะ ทุกอย่างก็จะคลาดเคลื่อนนะคะ เปลี่ยนแปลงไปทุกๆอย่างเลยนะคะทำให้ผลผลิตนะคะของชาวนาค่ะก็แย่ไปด้วยนะคะ บางปีเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้เนี่ยชาวนาทุกวันนี้ค่ะเขาก็มีวิธีการแก้ปัญหาตรงนั้นนะคะ อาจจะช่วยได้นิดหน่อยนะคะ แต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่ทำอะไรเลยก็คือเนี่ยค่ะ ต้องตัดนะคะ ต้องตัดนะ ตัดต้นข้าวพร้อมหญ้าเลยค่ะ ตัดทิ้งไปค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยจากนั้นก็ถ้าอยู่ใกล้แหล่งน้ำก็เติมน้ำได้ค่ะ หรือไม่ก็รอฝนนะคะ จากนั้นข้าวเนี่ยก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะคะ ส่วนต้นหญ้าก็จะขึ้นไม่ทันค่ะนะ เป็นแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูโอ้ยนี่คือข้าวกับหญ้านะคะ ก็คือพอๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ คือผืนนาที่ผ่านการตัดไปแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ โอ้ยกระเตาแรงนะคะ นี่นะคะเพิ่งตัดเสร็จสดๆใหม่ๆเลยค่ะเพื่อนๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บางท่านก็อาจจะนำหญ้าส่วนนี้ค่ะนำเศษหญ้านะคะ เศษต้นข้าวเนี่ยไปให้สัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ปล่อยนะคะ ให้เขาอยู่แบบนี้นะคะ ให้ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยไปเลยก็ได้ค่ะนะ การตัดก็คือจะตัดนะคะจากโคนค่ะเพื่อนๆจากโคนต้นข้าวนะกะเอาก็ประมาณ10 เซนนะคะ10 เซนนะ เพื่อที่จะให้เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะนี่ตัดแบบโล่งแบบนี้เลยค่ะนะเนี่ยนะคะหลังจากที่ตัดไปแป๊บนึงค่ะวันสองวันนะเขาก็จะค่อยๆนะคะ ดีดขึ้นมานะคะ ส่วนหญ้าเนี่ยเขาก็จะไม่ทันต้นข้าวแล้วค่ะ จากนี้นะถ้าผ่านการตัดเขาก็จะดีดตัวขึ้นมาไม่ทันนะคะ เพราะว่าข้าวจะขึ้นไวกว่านะคะทำให้เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่ชาวนาอย่างเรานะคะ ก็เลือกมาใช้นะคะก็จะดีกว่าการใช้ยาฆ่าหญ้านะคะ ซึ่ง บางทีน่ะถ้าสังเกตนะคะเพื่อนๆก็คือยิ่งฉีดนะคะหญ้าเขาก็จะไม่ค่อยตายนะคะ เหมือนเขาสู้ค่ะหญ้า ทุกวันนี้นะคะ ก็เลยใช้วิธีนี้นะคะ อาจจะเหนื่อยหน่อยค่ะ แต่ว่าได้ผลนะคะ ได้ผลดีกว่านะคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆนะคะ มาดูค่ะสำหรับท่านที่อาจจะไม่เคยเห็นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวใหม่ ๆนะคะสำหรับ การทำนาในยุคปัจจุบันนะคะ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะคะ ไม่แพ้นะคะชาวนานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณกำลังใจที่มีให้นะคะ เดี๋ยวยังไงค่ะ ข้าวที่เขาเกิดมาใหม่เนี่ยจะงามไหมนะ จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตอีกทีค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ